สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bamchannel นะคะ มื้อนี้มาพ้อกันกับน้องแบมกับลูกสาวกับลูกชายกับย่านะคะ มื้อนี้พาย่ามาคลินิกทำฟันนะคะ เพิ่นใกล้สิกลับต่างประเทศแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ กะมื้อนี้หมอก็นัดมาทำฟันอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนเข้าคลินิก คลินิกก็มีการให้สรงน้ำพระนะคะ ทุกคน ก่อนเข้าคลินิกนะคะ ทุกคนค่ะเนาะ ไปค่ะ ทุกคนเข้าคลินิกกันเลยค่ะ ให้ลูกสาวเปิดประตูให้ เฮ็ดเป็นบ่น้อ ระหว่างรอคุณย่าก็นั่งกินลูกชิ้นรอคุณย่านะคะ ระหว่างคุณย่าทำฟันเสร็จนะคะ อุ้ย เบสกินอีก เบสกินเป็นตาแซ่บแท้ กินเป็นตาแซ่บแท้ แซ่บบ่ น้องเบลได้กิน อ้ำ อุ้ย พุ่นน่ะ ระหว่างรอย่าอยู่ทุกคนค่ะ ลูกสาวกับลูกชายเพิ่นกินลูกชิ้นเสร็จแล้ว เพิ่นก็ย่างตรวจว่าย่าอยู่ห้องใดนะคะ ทุกคนค่ะ ย่างเล่น ดื้อดื้อพี่น้องค่ะ บ่อยู่บ่เซา ขนาดใหญ่แล้ว มีกันแค่สองคนนะคะ ทุกคนค่ะ แบมกะเป็นคุณแม่ลูกสองเนาะค่ะ เบิ่งเพิ่นนั่งท่าย่า ยามใดย่าสิออกมา ยามใดย่าสิออกมา เดี๋ยวก็ไปเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวก็ปวดเยี่ยว เดี๋ยวก็แล่นไปส่องเบิ่งคุณหมอเฮ็ดให้ย่าเสร็จไปนะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเนาะ พาคุณย่ามาทำฟัน เด็กๆ ระหว่างที่รออยู่ มื้อนี้คุณย่าพาหลานมากินพิซซ่านะคะ ทุกคนค่ะ จากที่ทำฟันเสร็จแล้วก็มากินพิซซ่านะคะ <laughs> นี่เลย โอ้ มีความสุข มีความสุขหลายจ้าหลานน้อย <laughs> เป็นยังไงบ้าง เข้ามา เดี๋ยวเขาเอามาให้ค่ะ เป็นยังไงบ้าง โอ้ย อ๋อ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
สัญญาชิมดู จ้ะ อยากชิมสักอันสิ นึกนักอยู่ล่ะ
มาแล้วค่ะ โอ้ย
เอาข้าวใส่มือย่าสิ ย่าสิใส่ให้
เอาไหนไหนไหนให้แม่ดูหน้าตาก่อน โอ้ อันนี้ อู้ กินกุ้ง เบลล่าจะกินกุ้ง เอากินโชว์แน่ กินโชว์แน่ กินโชว์ อ้าว
เบิ่ง ย่าจะใส่ให้
อ๋อ หน้าตาพิซซ่า เบสแซ่บบ่ <laughs>
เอาของน้องเบส
ย่าครับ
ครับ
โอ้
น้องเบล ขอบคุณครับ ครับ เด็ก
คุณน่ะ ย่าทำให้กินเลย <laughs> ย่าซื้อให้กิน ย่าเฮ็ดให้กินพร้อมทีละ
ครับ กินให้เบิดเด้อ
เอาน้องเบลกินอีก น้องเบล เบล
<laughs> ย่า
เบลกินอีก
ย่าจะตักตรงนี้ใส่ราดหน้าเนี่ย ที่เขาให้มาตักราดหน้า
โอ้ ฮ้อน ฮ้อน
เอาเดี๋ยวใส่
ฮ้อน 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 ฮ้อน
ของเบสอะ
โอ้ มันมีหยังแน่นี่
ข้าวโพดด้วย
ข้าวโพด ปูอัด